อนุรักษ์แแ่พันพื้นบ้านของของอ้กเฮาอีมาของแข่นี่เป็นแแ่พันน้ำจืดของเราเขาแท้ๆแต่ดึกดำบันมาบ่กมีผสมยังเบดมีแต่แข่พันพื้นบ้านเขาเลยเป็นยังแ่อยู่นี่คือจังเลี่ยงไหวเลยเขาเลี้ยงไหวเห็นยังไง ไปดีท่านผู้ชมมื้อนี้พบกับรายการเบิ่งบ้านเฮามื้อนี้ทางรายการของพวกเฮาสิพาท่านผู้ชมมาที่บ้านตันซุมเมืองจำพรแขวงช้อนตะเขตแล้วมายมนี้ทางทีมงานพวกเฮากัสิพามาเบิ่งการเลี้ยงเข่มาศึกษาการเลี้ยงเขตใท่านผู้ชมเบิ่งเนกันแคร์นี่มีชื่อว่าเตัวแข่ที่อยู่ดานล้างเฮานี่อันนี้อ่ะพอต่างหน้าเนาะชาวบ้านตันซุมของพวกเฮาเอาในน้ำเป็นนายบ้านและต่างนาเขตอนุรักษ์แขร พันพื้นบ้านของพวกเขาอ่าทีมาของแขนี่เป็นแขพันน้ำจืดของเราเขาแท oh. ้แต่ดึกดำบรรมาบอกมีผสมยังเบดมีแต่แขพันพื้นบ้านเขาเลยเป็นยังแขอยู่นีคือจังเรียงไหวเลยเขาเรียงไหวเห็นยังไงแขพวกเขานี้มันจะอาจจะซูนพันไปแล้ว oh. ในเมื่อก่อนแล้ยังจากปี2010 นเนาะมีหนักเสียวชาเขาเจ้ามาสำรวจแล้วพวกเข้าพาลงไปบึงเอห่อ,หองหอยของมันอยู่คุณมักแพวเออหลังจากนั้นพวกเข้าก็เห็นห่องหอยมันแล้วเทาเลี่ยงจะปีเราจังสามารถแต่อพอด้อีกเท่พวกเข้าเลี่ยงเนาะตามหลักการพวกผูวิชาการเพื่อนให้เลี่ยงแลว้วพวกเข้านี่เรี่ยงสองปีอาจ สองปีไปเพราะว่าขาบึงการทำมาของมันนะเออเพราะว่ามันหากินได้มันหากินเองได้เพราะเขาจังปล่อยเพราะว่าแค่นี่ไปว่าแต่มันยังน้อยนี่หากินเองบ่ได้เออมันมันมันอาจจะแบบคือเว้าสมเทียบลูกคั้นค้าเออมันไปน้ำแหม่มันร้ายบ่แล้วมันกลับมาหับมาหายไปตัวน้อยฉะนั้นว่ามันจะมันจะสูญพัน์ และมีโครงการ W W H เอ่อพื้นได้ลงมาสำรวจว่านแข่สำคัญสุดแข่พื้นบ้านเขานี้ฉะนั้นเป็นจังา่ามีขึ้นก่อนใดก่อนหนึ่งเออและมาให้พวกเขาอนุรักษ์ไว้เออเพื่อหักษาเพราะว่ามันอยู่นบัญชีแดงนะนประเภทศอัน,อนแค่พื้นบ้านเขานี้ พิ่นว่าวัานขึ้นขึ้นบัตรสีแดงแล้วแขกตื่นบ้านเฮานี่นะเพราะว่าลูก่นกห็หาัปู้เพราะว่าแขกบ้านเฮานี่เป็นแขกที่ติขึ้นพันธุ์แท้บ่ได้ผสมกับอ่าอันสายพันธุ์อื่นอเออแขกสายพันธุ์บ้านเฮาแต่แท้บ้านเฮาแต่แท้เออขึ้นบ้านเฮาแท้ทๆตัวนี้นะระยะหนึ่งมันอาจจะซูนพันธุ์ไป สีขอเล่าประวัติตำนานพ่อแม่เล่ามาว่าแค่เฮานี้มีแต่ก่อนแต่ว่าบหลาเพราว่าตกแร่งมาแรงนะ้ำพอเขามันแห้งมันแรงเออมันแห้งมันแรงแล้วมันแหละบ่มีแรงอาศัยอาศัยแต่อยู่น้ำถ้ำน้ำปุดน้ำวังน,น้อยๆเออ,อเค่คยเล่ามาว่ามีพวกชาวว่าวคือตะกี้ละเม็นพวกชาวอันคาเมนเนาะ เออขมนัน่นมาเอาแค่อยู่อุดนาทิสังอยู่ภาคเซกำนันนาเออขุดงงขุดงงขุดงงเออขุดงง่นได้ลงไปเอาอยู่ถับเอาไวไปข้องเอาขึ้นมาเออมีแต่พวกนั่นดำน้ำลงไปได้แต่ว่าตกมาระยะหนึ่งกะมีแต่ว่าวขึ้นขึ้นซึแค่แค่บ่เคยบมมีไพ่เคยเห็น ตกมาปีพันเก้าห้อยเก้าสิบเจ็ดเนาะพอเท่าสิตธิเห่งน,นี่แหละเออเปินเป็นนันานาณาพวกรัฐมนตรีกระทรวงกิจกรมกรมเออเปินได้ทึ้นฮอนมาแล้วมาตามท้ายเกียวเขาอืหลังจากนันลตันท้ายเกียวแลนน้ำเป็นอ่าวเกียวเลยเดี๋ยวนี่ยนั่นได้สองปีต่อมาเนาะปีพัน เก้าห้อยเก้าสิบเก้าาปีสองพันแงน้ำเขาหลาเออมันเจอไปเบิดเนี่ยฉะนั้นแหละพวกชาวบ้านลงไปหาอยู่หากินเห็นแข่น่อยอเล่าเข้ามาเห็นลร้ไปกว่าแอ้วแคลแคลแคลลาร้หนาเออหลังจากเห็นแล้วไปกระลงุงเห็นเดือนเสดเนาะมันอยู่น้ำแม่มันนะเห็นหัวก,กำกับอยู่แต่บอกเคยเหตุกับไพ แต่ลักษณะหากินเองบบเป็นไปน้ำแม่สิซื้อเออแล้วกับมาหากันยางมันใหญ่ที่สุดอยู่น้นแม่มันน่ะกับโบเกิดตัวหนึ่งหรือดชองโตอันแข่เป็นสิบเป็นสาวแม่นหนึ่งนะนอันนี้นะมันกาคือห่าว้ามันโบต่างอย่งกับลูกคู่<อ>หรือว่าลูกคันท้ามาหายไปล้วเถือมีงูใหญ่จะกินมันหรือขราวานกาเข่ปาป่ามันกาเป็นไปมาหาไป นั่นเพือเรามีโครงการมาให้ครับพวกเขาอนุรักษ์เอ่ออนุรักษ์ไว้ตกมาพีพันสองพันสิบสามไปสำรวจคืนใหม่แต่ว,ว่ามีอิสตมักเนาะคนประเทศออสเตรเลียกออมามาไปดึงไปนอนอยู่ทุ่งกูเละคืนทำอิดบอห็นคืนที่สองพวกเขาเบิ่งอีกอยู่พุทธบักแขวโเลด เนแค่น้นอยไม่น้อย,อยสำหกับโกดมันลอยอยู่ในวังบ่อนชีสนมบอ่บอบอ่บอบดบอ่อทวดเทึงนะเป็นเป็นวังนน้อยต้องอีสการ,การข,ขึ้นเลยก็ลงไปจับแค่น้อยหลังจากจับขึ้นมาแล้วน<ส>เนาะเลยเห็เห็น<ส>มันฮ้องมันซีมีหลายแต่บอ่อแค่อยู่ในนี้<ส>หลังจากแค่หน่อยห้องแม่มันนะห้องอู ขี่นมนั้นตะปุ่ดนัน้นเพื่อนจะปัะ๊เ oh. ลยเห็ดในพวกเขานั้นแหล่นขึ้นตะทหัง,ง <Yeah. S 1> ย่านบมเคยยินเดอเออตกมาระยะหนึ่งกะเอาได้ไปสำรวจบึงห้างมันเออพากันเดินสนาม,มห้างมันป่าอยากาะอก่ากข้าขีานะ่ชนมนั่นแหละไปแล้วเห็นห้างมันห้างมันอันใหญ่เม็ดมณฑลความสูงกับเม็ดมณฑล มันเหตุหมงอยู่ในกลางหน้ามดนชี้ขนมแม่หนึ่งตามสุดเลยสามสิบายหน่วยขึ้นเมื่อห้างหนึ่งแต่วาในการเอาไข่เอายัางมาน,นก็ต้องิีสการผืนมีการแทกการยังก่อนจักผมเป็นชิพริกทันพริกนี้ได้บอมันนอนอยู่ไสมันตั้งอยู่ไสดซอเข้าไม้เห็มันอยู่นั่นพี่นั่นแหละได้แล้วก็เอาขึ้นไป เบาะอยู่เวียงสวนสัตด oh. ไปจ้างสวนสัตดโครงการเป็นจ้างเบาะได้ประมาณสิบเจ็ดตัวนี้แหละในสามสิบปลายในสามสิบสามหน่วยนะ oh. และต่อมาอีกปีต่อมาอีกสองพันสิบสี่สำรวจอีกสำรวจอีกแล้วได้สามสิบเจ็ดหน่วย oh. พวกเข้าคอเอาไว้ผักธรมรมชาติอยู่บ้าน เอ็ดคอกแบบธรรมชาติเอาขีนเงาขีนุของมันขึ้นมาหาหน่วยแล้วเอาขึ้นเวียงอีกเออสามสิบเจ็ดพอเขาเอาหายัยงสามสิบสองเปเจ้เอาขึ้นเนาะเพราะว่าเราดูนี่แหล,ละเราดูอันเขาหาไข่อ่าเรดูนี่แหล,ละดเดือนเอ,อเดือนท่ายเดือนหา<ม>เออท้ายเดือนพฤกภาหา<ม>เดือนมิถุน,นา งามนี่แหละสำรวจไข่มันงานห่างมันหลังจากนอกพวกเขาได้หาหน่วยเบาเอาไปจดแต่วันทีท่ะนั้นเขาก็ขึ้นมามเริ่มผักอากาศฮ้อนเขาเอาน้ำพวดห่างมันอนะ่ะเอาบดสว่างแดดๆเห็นห่างมันหลังจากนั้นพวกเขาเบกหาหน่วยพวกเขาได้สี่โต บอกแบบธรรมชาติฉะนั้นแหละพวกนั้นได้อ่าสิบปลายโตพวกนันกะดีคือว่าพอเขาได้เปอร์เซ็นต์สูงกวอืมหลังจากเบาพวกเขามันแตกเนาะวันที่หอเดือนแปดเนาะวันที่เท่านั้นเออทั้งคุณกับเบาะคือกันทั้งเวียงจันทร์ทั้งเวียงจันทร์นะก็ดีในปีนั้นโทรหากันว่าแครเพวาเขาเบาะแล้วเดียวนมีห้องแล้วอยู่ในไข่ เจ้ากะในมือเดียวก็เจ้ากะตอบมาได้คือกันเพราะว่าหลังจากตอบมาแล้วกะพวกเขาจาังหวะเบ้ออยู่บ้านเลยเพราะว่าให้มันได้จักบทเทียนเออตอมาก,ก่ะหลังจากเป็นกรยุบไปในระยะหนึ่งประมาณสามปีเบิดโครงการปีสองพันสิบเจ็ดสิบแปด ก,การมาใหม่อีากอย่าว่าพวกเขานี่เอาไปสำรวจมาได้เออพวกเขาได้สหังครับพกานี้ได้เท่าไรปีสองพันสิบเกเนาะปีสองพนสิบเก้าพวกเขาก็ได้30มปลายสาปลายโตสามสิบสี่บกสีบดไหลรวมเดือนนี้แค่พวกเขานี่ สี 4, 8, ่ขนาดแปดแปดสิบสองโตเดียวนี้ววนวนพวกเ่าวอนเพราะว่าคอกไญ่นี้ค่าคันนว่าเดือนเ็ตพวกเขาไปปล่อยเดือนกร็ระคดถ้าเขาปล่อยลงเดี๋ยวมันเอาแขมันบกขึ้นมาสมา,ายคนบ่<อ>พวกเขาปล่อยไปแล้วนี่หกสิบปลายโตแล้ว<อ>แต่ละรุ่นแต่ละรุ่นนะบันก็อยู่ไปยังนะถือว่าหลายเดมอนลนะหลายแล้วมันประเมินว่าเดียวนี้นั่นตึ้งแขร์ถ้าไม่ทราบตึ้งแขรเขาเรียงอยู่ อยู่น้ำอ่างเกี้ยวเขานี่ตกวังสองร้อยกัวล่ะโอ้หลายตัวแต่ว่ามันกว้างมันก็ไปแบบนั่นแหละมันขี้สนมหลายเออม,มันโบเห็นมันดอกสำได้ชำหนึ่งกันเว้นไว้แต่พวกหากินกลางคืนแหละเขาเลาะคอยไปนั่นเรื่องเถอะเขาไปการหอกการหอยเห็นเออว่ดสีเห็นคืออยู่นักอกเป็นโบเห็นมันดอก เหนตามตัวไปหน่อเออปเป็นแบบว่ามันเป็นบ่อนไผบ่อนมันไดรโบว่าสีลงไปจะเห็นโลดบ่อบอ้มันกว้างไดบพ่มันอยู่แต่ละจุดเลยจุดเนาะแต่ละจุดแต่ละจุดแตมันบ่อไปบ่อยู่บ่อยู่ทุ่งทิพบ่อเพราว่าลักษณะแก้วไผแก้วมันนะไปหากันบ่ได้ได้พบกันไดเพราะว่าเฮาเอามาเลี้ยงแล้วเลี้ยงแฉะมันเบิดผงฐานเลยพวกเฮาเลยเอาไว้ เอาไว้ว่ามีแค่น่อยตัวนึงอยู่นะกันเนี่และชุมใหญ่นะครับเบิ่งแค่มาสังเกตเบิ่งเขาเืออาหารเนี่ยตัวน้อยกินบ่ไ้ตัวใหญ่แลบสะลโดดแล้วจำเป็นได้แยกคอกมันชุมใหญ่ๆหญ่พวกเขาเอาลงปอใหญ่ๆตัวน่อยกิน,นเลยมันครบเลยแล้วจะตายคนเลยตัวน้อยพวกเขาจำเแย่กจังว่าพวกเขาเอาไปปล่อยนี่สองเมตดกววาจนเาวาคุณนึพุ่นแล้วนี่เป็นชุดข,ขพุคนเลยเสียงข้างขึ้นขึ้นมันขึ้นมาตอนนั้นพอก อยู่หน้าใหญ่พวกเขาหามอามาอกมาลงปล่อยเอาลงเพ็ดอยู่ดิปล่อยแล้วเอาชุบน,น่อยชุบมีนนขึ้นมามาเลี้ยงเดี๋ยวนี้แค่พวกเขานี่แปดสิบสองตัวปัจจุบันที่เลี้ยงอยู่นี้เขาใส่ยังเอาเกลือเป็นอาหารเออเลี้ยงแค่นี้พวกเขานี่เกลือนี่มีแต่อาหารอันนั้นไดปลา<อ>กบเขียดเ้าบวชให้กินเนื้อได้เ<อ>พราะว่า าเอลงปล่อยสู่ธรรมชาติมันมันสิบโหเฮ็ดกับคนในมันหากินแบบธรรมชาติได้กินแบบพื้นเมืองมันเคยกินมาก็แต่ดึกดําบันรลดบบเอานื้อให้กินเด็อดขาดคาเอานี่ยิกินบบได้บบได้มันมันมันสีนันคนเลยออเพราะว่าเขาเคยเห็นนั่นแทะเขาอยู่สารคดีต่างประเทศนั่นบบได้เนี่ยนะเขาบอให้เฮ็ดโครงการข้าปเจ้ารโบเห็ดเด็ดขาดปลางูกบเขียด เอามาเร่องมาทิมให้กินโลดเออจุดนักกระเลงเนะ่ยเป็นปลาพวกเฮาหาสบ,บายปางูงูน้อยงูยังนี่แล้วก็เขียดกับบางข้างข้าปูไปในนั้นกินเดีย๋ยวฟูที่ไปหาอาหารเนาะหากหาปลามาเกือนพวกกลุ่มอนุรักษ์พวกเฮานี่<ป>มันสิบคนได้แบ่งเป็นสองจุ จุละเดือนห่าคนต่อเดือนหนึ่งห่าคนต่อเดือนหนึ่งซุ้มใหญ่เชียรไปปล่อยนี่แหละแมนเบินเดอร์สี่สิบเ,บเ,บเตัวเนาะพวกเขาเชียรลงไปปล่อยนี่สี่สิบเจ็ดตัวเดือนเดือนเจ็ดนี่ซุ่มซุ้มสองปีแล้วนี่แล้วคอกนอกนั้นยังน้อย อะไรมีอีกค้อหนึ่งบอกมีคอหนึ่งไหลรวมถึงตัวนั้นแหละมันจังหวะอยู่เสียไปปล่อยใน4 4 7 1ตัวเดียว812ตัวไหลรวมบดถุงน้อยแต่ว่าปัจจุบันนี้ยังแต่งทีงานลงไปสำรวจต่ออีกไข่เงินห่างมันเพราะว่าเขาลงไปแล้ว3-4อยู่เขาไปหาตรวดเบึ่ไปหาบอลพุ่นละบึงบอลคือเครื่องเคยื่อไข่พุ่นละ ไปหาห้างว่าอะไรน่นะห้งะางแขิเสียขึ้นมาบอตอที่งานลงไปหา้างมีประมาณจทคนะที่ลงไปลงไปอันสำรวจไข่นี้นลังเถอกับสามเถือกกระี่เปลียนเพียนกันลงลังเถอผู้ได้พ่อแล้วก็บอกกันเพราะว่าปีปีผ่านมานี่คนกำหนดดีสามห้างวกเขาได้สามห้างปีก่อนได้สองห้งางกับสองห้าง ปีนี้เนี่ยผู้นบท้าได้ว่าจักหั่งนี่แต่ว่าให้ลงไปหาตำรวจก่อนผู้นบท้าได้บ่งมาว่าเอาตอนนั้นหั่งเด้อตอนนี้หั่งเด้อพอพี่เล้วนี่ผู้นเอาสามหั่งพวกเขาเห็นหดสี่หั่งพุทธปล่อยหั่งหนึ่งก็บอกไปตามธรรมชาติมันบอกข้นเรื่อยดกับโบผู้ตัวหน้ากระดิสกานที่โครงการคุณร่างมากไหมหั่งหั่งเนาะท่านว่าเพิ่นให้เอาสองหั่งก็เอาสองขันเห็นเออขันว่าเพิ่นเอาสามกับเอาห้าสามบ่ได้เลยกับกับบัว ปีแล้วนี่พวกเขาเห็นอยู่เพื่อนเอาสามพวกเขาเห็นสี่อ่าแล้วกับบุญเอาขึ้นมาได้ตัวที่สี่ทั้งที่สี่เม็นปล่อยตามธรรมชาติเม็นเบาตามธรรมชาติปล่อยธรรมชาติมันเองนะนะาว่าน้ำเชียอจำพรมาไว้กันยากไรน้ำเชื่อจำพรมามันทังเขามากันคือเข้าบุตินไข่มันนะนะเงือนทังมันนะมันก่เห็ุให้ไข่มันเน่ามันยังได้เหม็นใต้เน่าอืม ะว่าระดูนี้ปีใดมันแห่งมันแรงคือปีผ่านมาเนาะแต่ต้นปีมันแห่งมันแรงเลยเพราะเขาเห็นไข่มันได้ท่านได้ขึ้นมาแต่ว่าปีนี้ยักํำรวจเบึงทาว่าน้ำเซจมพอนมากไวพนตกแต่ฤะดูแซแล้วัวปีนี่ก็ะลำบากอยู่พวกเขาหาไข่กันอีกอมันหน้ามันขึ้นมาท่วมบอมันจะทามบอมันคือไข่ แต่ว่าลังเถ่อบอนขีสนมนั้นมันก็คอยพูขึ้นน้ำไข่อยู่ทึกกว่ามันไข่บอนแปะดินหนาบอนบร่บอกลางขีสนมมันมันจะถ่วมไว้เพราะมันอยู่ใกล้เซตถ้าวันไข่คือวางพุญพี่น้อยมันไข่อยู่กลางหนองุลมันมีีันขีฉนมอ่าน้าเขามามันจะพูขึ้นน้ำไข่อันโต้พูดมะเพลนี่มัน มันมันมันน้ำปลุกลายมันเลยมาไข่อยู่คนขี้สนมแห้งฮะนะถ้าว่าน้ำเสียจะพร่อนถังเขามาเนี่ยมันเช็ดจนนั้นถือว่าบบได้ถ่าพวกเขาบ่เห็น,น,เ,นเออเพราะว่าการสำรวจห้างมันก่ยากไรขั้นบอเก่งอะไรพวกเขาเก่งเออเขาเคยอจังซอกหาได้คือพวกเขา,าเขาาาขานี่นนยแล้วพจัพกาจากุดดรอกจะสิไปแบบไหนหก ขีสนมป่าหยาคาสูงทวบัวอถ้าว่าคัานมันห้างมันหึงแล้วมันหยุบแล้วมันเจ็บแล้วก็ลำบากอยู่โบจักขั้นเขาโบเก่งดนี่สองสามพนนักเกงองตหาเลยฮะโบเออถ้ามันเห็ดใหม่นี่เออไผกะผู้พอมันกวนขึ้นมาดิมันกวนขี่สนมขึ้นว่ามันมุ่งเพียงแอวเขาผุด บ่ดได้ทิศหนึ่งมันแจ็บไดมันเตึงลงต็งลงมันยากเพราะว่ามันมันเป็นดอนเป็นยังปุจุกกุจิกมันจะคือกันจนเบิดลนะขี่ชนมนั่นนะแต่เขาสังเกตดอกปัญญาค่ะมันดึงมามันตายมันหิ่งเขาพูดยากอยู่บอกเขาเห็ดนห้งใหม่ทิ่มันสังเกตยังไงเลยมันโอ้ยหางใหม่นี่นมันเห็ดใหม่ๆนี่อะไรชอวงเขาทิศหรืออาทิศหนึ่งนี่สบายอ่กันทั่งเก่าไปแล้วตายก็ยังยากอยู่อ่ ลังเถอะหมดหยาเกิดขึ้นนะฮังมันหักใบหยาเกิดผิวเขากรบพรักได้เออม,มันเต่งมันเจ็บแลยเนี่ยมันเกิดขึ้นไวได้เ,ออเขาหักชังเกตได้แต่ยอมหเขาอยู่พวกมันมีสองคนสามคนนะเขากินคือต้นไม้กันเนอสัมนานพวกนั้นะแต่ว่าแค่พวกเขาเลี้ยงมันได้ติดน้ำนักแต่ละเดือนได้ปวดอืมติดได้ ติดตามตลอดได้แต่ละเดือนได้โมเมนว่าชิงวันได้เกลือเกลือไปบ่อได้พอมาติดตามเมืองว่าเสดตัวได้ชิงเสดตัวได้บวกยิ่งยันมันอื่นนาพอเขาต้องได้ปวดเบื้องไรต้องได้มาแทกมาติดแต่ละเดือนอาเลเจาะเลยนี่ก็เป็นข้อมูลข่าวหมู่จากศูนย์อนุบาลเลี้ยงแข็ของทางบ้านตารสูงเพิณน้องเลยมาฮอดนี้ทางรายการของพวกข่าก็ติได้อำลาพัชจากพี่น้องไปแล้วครับ ถ้าหับส้มแล้วก็จะลืมกดไลค์กดแชร์ให้ทางผัวข้าวนำสบายดี